โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมปริญอยู่กับช่อง prinandplai ครับ เย้ <laughs> จริงๆอ่ะวันนี้ผมจะมา react เพลงที่ผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคือช่วงเนี้ยผมอ่ะฟังเพลงเวลานั่งทำงานใช่ไหมครับ แล้วก็เพลงก็จะวนๆไปอย่างเงี้ย แล้วผมอ่ะฟังอยู่เพลงหนึ่งเป็นเพลงของวง DAISY DAISY นะช่วงนี้ฟัง T-pop บ่อยมากที่เป็นแบบ girlgroup แล้วมันก็วนๆกันอยู่ ซึ่งผมมีความรู้สึกว่าเพลงนี้มันมีอะไรบางอย่างที่ผมอยากจะเอามาทำ แล้วก็ตอนนี้ MV ของ DAISY DAISY ทะลุ 1 ล้านวิวไปแล้วนะ ก็อ่ะโอเค ไหนๆก็ไหนๆก็เลยจับมาลองทำ reaction หน่อยละกัน ก็ยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง โอเคไหมไปดูกัน เป็นเกมเหรอ คอนเซปต์เกม หรือเปล่า เฮ้ยท่าเต้นน่ารักอยู่นะ
อุ๊ยชอบจังเลยเวลาเธอใจน้อย
ว้าว
เหมือนแมวที่โดนรังแกจนนอนหงอย
เสียงดูมีความขี้เล่นนะ
ที่ซึ่งแต่ใจเธอยังไม่ถอย แค่ไว้วัน แค่มีคนมามองตาก็เลยมองไปแต่ฉันไม่ได้คิดไอ้ที่เขาละลายมากังวลทำไมแบบเขาก็แค่จีบแค่มีคนมาตามใจจะแค่อะไรหัวใจฉันใส่เสียงคำที่เธอน่ะรอฟังรอมารอไปสุดท้ายที่เงียบกริบไม่เอาอย่าน้อยใจ
โหเสียงแบบ โทนดูขี้เล่นมากเลยอะเสียง
ไม่พูดว่ารักเพราะว่ามันน้อยไป รักไหมรักไหมให้ฟังฉันหายใจ รู้ไหมรู้ไหมว่าฉันนั้น loving loving you loving loving you
ทำไมผมฟังแล้วผมเนี่ยคือความรู้สึกที่ผมตอนนั่งทำงานแล้วฟังผมมีความรู้สึกว่า เพลงของ DAISY DAISY เพลงเนี้ย เหมือนผมกลับไปฟังคามิกาเซ่ยุคแบบ สวีทดีหรืออะไรสักอย่างประมาณเนี้ย
ตอนงอนน่ะเธออันน่ารัก เล่นตัวนิดหนึ่งก็คงมีแบบนะ แกล้งเธอแล้วมันปั่นเธออยู่เป็นพักๆก็รักไง
ว้าว ท่าเต้นมีแบบประสานด้วยนะเมื่อกี้
แค่มีคนมามองตาก็เลยมองไปแต่ฉันไม่ได้คิดไอ้ที่คนอะไรมากังวลทำไมแบบเขาก็แค่จีบแค่มีคนมาตามใจเธอแค่อะไรหัวใจฉันใส่ซิปคำที่ฉันรอฟังรอมารอไปสุดท้ายที่เงียบกริบ
แต่ฉากสดใสมากเลยอะ girlgroup แทบทุกอันอะ ตอนนี้จะเป็นแบบ
ไม่เอาอย่าน้อยใจ
สีสดใส
ไม่พูดว่ารักเพราะว่ามันน้อยไป
โอ้ มีหลายชุดเหมือนกันนะมีชุดนี้ชุดสีแดง
รักไหมรักไหมให้ฟังฉันหายใจ
แล้วก็ชุดสีดำ
รู้ไหมรู้ไหมว่าฉันยัง loving loving you loving loving you
เฮ้ยดูแข็งแรงอยู่นะวงนี้ ดีจัง <laughs> ดีดีดี
ถ้าหากไม่รักเธอ จะให้ไปรักใคร แฟนที่ไม่รู้ใจ เมื่อไรจะรู้อะไรสักที ไม่เอาอย่าน้อยใจ
แต่คนที่เป็น center อะโดดจริงๆอะแบบ
ไม่พูดว่ารักเพราะว่ามันน้อยไป
เขาดู
รักไหมรักไหมให้ฟังฉันหายใจ
ออกมาเล่นออกมาจากกลุ่มเลยอะความรู้สึกผมนะ
รู้ไหมรู้ไหมว่าฉันยัง
น่าจะเป็นคนเดียวกับที่แข่งโรดีเอ็กแล้วก็ถูกคอมเมนต์ว่าแบบ วงนี้ขาดคนนี้ไม่ได้จริง
ไม่พูดว่ารักเพราะว่ามันน้อยไป
ๆว้าว เฮ้ยผมชอบภาพแบบ ประมาณเนี้ยที่แบบ เต้นอยู่แล้วก็แพนกล้องแบบไปทีละคน
Loving you, loving, loving you.
เฮ้ยมีมุมนี้ด้วย ที่น่ารักอ่ะ อ่า เฮ้ยเขามีแต่เจ้าชายมาช่วยเจ้าหญิงไม่เหรอ
เอาอย่าน้อยใจ
เฮ้ยคนนี้น่ารักคนนี้น่ารัก KOOKKIK
ไม่พูดว่ารักเพราะว่ามันน้อยไป
อืม
รักไหมรักไหมให้ฟังฉันหายใจ
ลิซ่าเกรซ
รู้ไหมรู้ไหมว่าฉันยัง
นาย
loving loving you loving loving you อย่าน้อยใจ
ลาลา
ไม่พูดว่ารักเพราะว่ามันน้อยไป
เออ NINGNING ผมจำได้แล้ว
ฉันหายใจ
โอเคครับก็ประมาณนี้เออที่ผมอะอยากทำเพราะผมมีความรู้สึกว่า ตอนนั่งทำงานที่ออฟฟิศอะความรู้สึกอะเหมือนฟังเพลงคามิคาเซ่แบบเป็นไม่ใช่สายแบบเฟย์ฟางแก้วแต่เป็นสายแบบยุคหลังๆที่มันดูหวานๆแต่อันเนี้ยมันไม่ได้เลี่ยนความรู้สึกผมมันแบบกำลังพอดีเลยอะเออซึ่งโอเคเลยอะแบบเต้นแข็งแรง perform ก็โอเคนะถึงแม้ว่าแบบจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากแต่เป็นท่าที่แบบประสานกันพร้อมเพรียงมากแล้วก็ MV น่ารัก MV น่ารักแล้วก็มีคอนเซปต์เป็นเกมแบบเข้าไปในปราสาทน่าจะไปถ่ายที่ โบสถ์หรืออะไรสักอย่างที่เป็นลักษณะเป็นก่ออิฐเป็น brick คล้ายๆปราสาทนะก็สำหรับผมก็ประมาณนี้ครับ MV นี้ ของ DAISY DAISY ไม่แปลกใจเลยที่แบบยอดวิวถึง 1 ล้าน โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้คุยกันนะ เดี๋ยวผมจะได้รู้ว่าคนอื่นคิดยังไง แล้วก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ โอเค ไว้เจอกันคลิปต่อไปเป็นคลิปอะไรไว้ดูนะ โอเค บาย